คลิปนี้มาดูเรื่องราวของชาวลัคนาราศีกุมกันบ้างนะครับทุกคน ชาวกุมในช่วงเดือนกันยายนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ดาวปีกันก่อนเลยนะ ดาวปีก็คือดาวที่อยู่กันนานๆนะ ดาวมฤตยูนะครับ ในภพเรือน พันธุ เกี่ยวกับรถบ้านที่ดินนะ มีเกณฑ์การซื้อรถใหม่ บ้านใหม่ หรือไม่ก็ เปลี่ยนรถย้ายบ้าน นะ ย้ายถิ่นที่อยู่ก็เป็นได้นะครับ เพราะว่าดาวมฤตยูเนี่ยเขาเป็นดาวเกี่ยวกับการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงปุบปับฉับพลันนะ โอกาสที่จะเกิดขึ้นก็แบบไม่ทันตั้งตัวเลยนะครับ พันธุอีกความหมายหนึ่งก็เกี่ยวกับ ญาติผู้ใหญ่ก็ได้ ก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพญาติผู้ใหญ่เจ็บป่วยโรคที่แบบ บางทีเราก็มองไม่เห็นมองไม่ออกว่าเป็นโรคอะไรนะ เกี่ยวกับดาวมฤตยูนะเป็นดาวค่อนข้างที่จะ ตามไม่ค่อยทัน เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ช่วงที่ดาวอยู่ตรงนี้อีกประมาณ6ปีนะก็ บางทีเราก็ทำอะไรไม่ได้นะ เราก็ทำได้แค่ตั้งสติแล้วก็เรียนรู้กันไป นะ อะไรเกิดขึ้นก็แก้ไขกันไป แต่ว่าที่เราป้องกันได้ก็เช่นเรื่องของสุขภาพ ก็ต้องดูแลท่านให้ดีๆนะครับ เกี่ยวกับสุขภาพของคนในบ้าน คนในครอบครัวนะครับ มาดูดาวเสาร์นะทุกคน ดาวเสาร์มาจากภพเรือนวินาศนะครับ ไปอยู่ใน ราศีกุมก็อยู่ร่วมกับลัคนา เสาร์ทับรักก็ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ เจ็บหลังเจ็บเอว ระวังเรื่องความเครียด แบกรับภาระค่อนข้างเยอะนะครับ ชาวกุม แต่ในมุมดีของดาวเสาร์นะ ตำแหน่งนี้เขาเป็นทั้งอุดมเกณฑ์นะครับ แล้วก็เป็นเกษตรด้วย ค่อนข้างมีความเข้มแข็ง นะ เพราะฉะนั้นชาวกุมอาจจะได้อะไรจากดาวเสาร์ก็ได้นะ อาจจะได้ของดีจากดาวเสาร์ก็ได้ เพียงแต่ว่าได้มาแบบลับๆ ไม่ต้องเปิดเผยใคร นะ ก็เป็นได้สำหรับชาวกุมนะครับ มาดูดาวราหูนะครับทุกคน ดาวราหูในภพเรือนการเงินเนี่ย ชาวกุมค่อนข้างที่จะมี ความ ตื่นตัว นะในการหาเงินหารายได้ในช่วงนี้นะ ค่อนข้างที่จะมีความกระตือรือร้นเป็นพิเศษในการที่จะหาเงิน แต่หามาได้ก็ต้องมีใช้จ่ายไปนะครับ เพราะว่าราหูลงทรัพย์ หาเยอะก็ใช้เยอะ เพราะฉะนั้นชาวกุมนะพี่ตี๋แนะนำนะ อาจจะต้องวางแผนการเงินให้ดีๆหน่อย นะครับ หาช่องทางเงินเก็บให้ดีๆ เก็บในที่ที่ แปรสภาพแล้วก็เอากลับมาใช้ค่อนข้างยาก อันนี้เก็บได้ นะ แล้วก็ระวังเรื่องการจับจ่ายใช้สอยนะครับ ราหูลงทรัพย์บางทีมันใช้จ่ายเกินตัว นะ แต่มันก็หามาได้แหละ แต่ก็ถ้าเกิดควบคุมรายจ่ายหน่อยก็จะดีนะครับ ดาวพฤหัสนะ ดาวการเงินไปอยู่ในภพเรือนพันธุ การเงินเนี่ยก็ ดาวพฤหัสตรงเนี้ยเขาเป็นทั้ง อุดมเกณฑ์แล้วก็เป็นทั้งปฐุมเกณฑ์ด้วย การเงินของชาวกุมในช่วงปีนี้เลยนะ ค่อนข้างโดดเด่นนะ ก็เหมือนกับว่า พฤหัสอีกภพหนึ่งก็มาจากลาภะด้วยนะ มีโชคลาภจากบ้าน โชคลาภจากรถ โชคลาภจากญาติผู้ใหญ่ นะ ผู้ใหญ่ให้โชค รถให้โชค บ้านให้โชคนะครับสำหรับชาวกุมในช่วงปีนี้เลยนะ ดาวที่พี่ตี๋พูดไปดาวพฤหัสดาวเสาร์ดาวราหูดาวมฤตยูเนี่ยอยู่กันอีกเป็นปีนะปีนี้ก็ยังอยู่เพราะฉะนั้นก็เป็นภาพรวมกว้างๆของชาวกุมในช่วงปีนี้เลยนะครับ ทีนี้ ตัวตนของชาวกุมการเงินของชาวกุมพี่ตี๋พูดไปแล้วนะ เดี๋ยวต่อไปจะพูดเรื่องของการงานกันบ้าง ดาวการเงินของชาวกุมก็คือดาวอังคารนะครับดาวอังคารณตอนนี้อยู่ในราศีเมถุน นะเป็นภพเรือน สุภะ ภพเรือนปุตตะ ปุตตะเนี่ยก็คืออะไรใหม่ๆ เกิดขึ้น นะการงานใหม่ๆเกิดขึ้น มีการลงทุนครั้งใหม่ๆเกิดขึ้น นะครับมีการกระทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นในช่วงนี้ นะแล้วก็ดาวพุธนะครับมาอยู่ในภพเรือนมรณะภพเรือนปัตตนิ พุธตำแหน่งนี้เป็นทั้งมหาจักรแล้วก็เป็นราชาโชคด้วยเพราะฉะนั้นการลงทุนครั้งใหม่ๆของชาว กุมเนี่ยค่อนข้างที่จะส่งผลดีนะ ค่อนข้างที่จะส่งผลดี นะครับ แล้วก็ดาวเขาไม่ได้อยู่ดวงเดียวดาวเขาอยู่กับดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์ก็เป็นดาว เกษตรใน ราศีสิงห์นะภพเรือนปัตตนิ เพราะฉะนั้นการงานของชาวกุมมีเกณฑ์การพูดคุยการลงทุนการศึกษาหาข้อมูลอะไรใหม่ นะครับในช่วงนี้ นะครับ แล้วก็ดาวพุธอีกภพหนึ่งก็มาจากภพเรือนมรณะมาอยู่ในภพปัตตนิก็เกี่ยวกับออนไลน์ต่างถิ่นต่างแดนของเก่าๆงานเก่าๆนะ ทรัพย์สินมรดกนะครับที่ ส่งผลกับชาวลัคนาราศีกุมก็ค่อนข้างที่จะเกิดขึ้น นะในช่วงเดือนกันยายนนี้นะครับ ดาวศุกร์มาจากภพเรือนสุภะนะไปอยู่มรณะก็ต้องระวังเกี่ยวกับสุขภาพของคน ที่เราดูแลนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ ต้องระมัดระวังนะครับแล้วก็มีโชคลาภจากการเดินทางไกลด้วยนะครับสุภะมรณะ ทีนี้มาดู ความรักกันบ้างนะครับทุกคน ดาวความรักของชาวกุมก็คือดาวอาทิตย์ณตอนนี้ดาวอาทิตย์เป็นเกษตรนะในราศีสิงห์ค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงในเรื่องของความรักนะ อยู่ร่วมกับดาวพุธนะครับก็มีเกณฑ์การศึกษาดูใจกันไปก่อน นะศึกษาหาข้อมูลให้แก่กันและกันค่อนข้างดีเลยนะครับเพราะว่าดาวพุธเนี่ยก็มาจากปุตตะ ปุตตะมาปัตตานีเนี่ยความรักเขาดีนะแล้วก็ สาชะมาปุตตะเนี่ยความรักก็คือความรักของชาวกุมเนี่ยที่โสดนะก็มีโอกาสพบเจอเพื่อนใหม่มิตรใหม่แล้วก็มีโอกาสพัฒนาความรักขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แต่คนที่มีคู่แล้วก็ต้องหนักแน่นเข้าไว้นะเพราะว่าในช่วงนี้อาจจะเนื้อหอมเป็นพิเศษนะ ปุตตะมา ปัตตานีเนี่ย ค่อนข้างที่จะเนื้อหอมเป็นพิเศษแล้วก็เกี่ยวกับออนไลน์ด้วยอาจจะแบบพบเจอ ใครที่อยู่ต่างแดนหรือว่าคุยกันทางแชททางออนไลน์ นะและดาวพุธตรงนี้เขามีความเข้มแข็งด้วย มาแบบ เผลอๆนี่มาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยอ่ะมาแบบง่ายๆเลยนะ แบบเห็นปุ๊บแล้วก็ถูกชะตากันเลยสำหรับคนโสดนะส่วนคนมีคู่ก็อย่างที่บอกต้องเข้มแข็งแล้วก็มีความมั่นคงเข้าไว้ไม่งั้นมีปัญหาแน่นอนนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมของชาวลัคนาราศีกุมในช่วงเดือนกันยายนนะครับทุกคน ก็เกี่ยวกับเรื่องเงินพี่ตี๋ก็มองว่าค่อนข้างที่จะเข้มแข็งอยู่นะควบคุมรายจ่ายให้ดีๆนะครับรายจ่ายอย่าใช้จ่ายตามอารมณ์แล้วก็จะผ่านไปได้นะครับระวังเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพความเครียดเจ็บหลังปวดหลังปวดเอวเรื่องเกี่ยวกับกระดูก นะ ของดาวเสาร์แต่อีกมุมนึงของดาว เสาร์นะชาวกุมก็ได้ อะไรดีๆจากดาวเสาร์แหละแต่อาจจะได้มาแบบลับๆไม่มีใครรู้ก็ได้ นะ อ่ะโอเคก็ดูดวงกันให้สนุกมีสติในทุกวันนะครับแล้วเราก็จะเป็นคนที่ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ทุกวันเลยนะครับดวงมีขึ้นมีลงนะเวลาขึ้นก็อย่าหลงเวลาลงก็อย่าท้อนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ